จะเป็นอย่างนี้นะครับ feeling การ start คุณดู ต้องบอกก่อนนะ คันนี้นะครับ คุณดูไมล์ ไมล์แสนสองเก้าแท้ๆนะครับ ต้องบอกในไมล์แท้นะ นะครับ ไมล์ คุณดูว่าพวงมาลัยทุกอย่างเดิมหมดนะครับ รถคันนี้ซ่อมช่วงล่าง ซ่อมเครื่องนะครับ แล้วก็เบิกทุกอย่างหมดมาใหม่หมดแล้วนะ เครื่องเสียงนะครับ ลำโพงทุกตัวเป็นลำโพงเนิร์ดนะ คืออย่างนี้เจ้าของเก่ายังใช้งานได้นะครับ เอาไปเที่ยวต่างจังหวัดได้สบายๆ แอร์เดิมนะครับ ผมชอบอย่างหนึ่งกลิ่น Honda นี่มันกลิ่น Honda Honda มากนะครับเนี่ย คุณดูเกียร์นะครับ เป็นเกียร์เดิมๆเลย คือใครอยากได้เดิมๆนะครับ ผมบอกเลยว่าแบบนี้เนี่ย สวยเดิมๆสุดๆเลยนะครับนี่ ทุกอย่างยัง ทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับ กระจกเดิมหมด นะครับ สวยมากเลย